สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สองของการเรียนออนไลน์แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่หก ใบงานที่หก ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เด็กๆก็จะเปิดมาเจอภาพนี้ เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆระบายสี แต่จะระบายสีอะไรนะคะ เรามาดูกันเลย ภาพแรกภาพที่หนึ่ง เป็นภาพที่เด็กๆกำลังนั่งมองจอ โจทย์เขาบอกให้เราระบายสีการใช้อวัยวะอย่างเหมาะสม เด็กกำลังนั่งมองจอแสดงว่าเด็กกำลังใช้ตามองโทรทัศน์เหมาะสมไหมคะอ่าถูกต้องใช่ไหมคะ เราก็ต้องระบายสีลงไปเลย ภาพที่สอง มีเด็กกำลังทานอาหาร เราใช้อะไรทานอาหารคะเด็กๆ ตาหรือเปล่า หูหรือเปล่า เราใช้ปากใช่ไหมลูก เราใช้ปากในการรับประทานอาหาร ต่อไปภาพที่สามมีเด็กกำลังเล่นดนตรีเสียงดังเลย แล้วพวกเราก็กำลังสนุกสนาน อ่า เราใช้อะไรที่จะฟังลูก เราใช้อะไรฟังดนตรีที่ไพเราะ แล้วก็เพื่อนกำลังเล่นดนตรีอย่างสนุกสนาน เราใช้หูใช่ไหมลูก อ่า ต่อไป กิจกรรมภาพที่สี่นะคะ ก็จะเป็นภาพที่เด็กเห็นว่ามีเด็กผู้ชายคนนึงกำลังใช้มือเช็ดหน้าเช็ดหูเช็ดตา แสดงว่าเขาเนี่ยกำลังเช็ดใช้อะไรหยิบผ้าใช้อะไรเช็ด อันนี้อะไรเอ่ย มือใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยลูกเด็กๆกำลังใช้มือในการใช้ผ้า เช็ดหูเช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดจมูกใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายเลย เด็กๆอยากได้กลิ่นอะไรไม่รู้หอมๆ เด็กๆก็ต้องใช้อะไรดมลูก ใช้จมูกใช่ไหมคะ เด็กคนนี้ก็เหมือนกันกำลังดมอะไรก็ไม่รู้หอมๆอยู่นี่ เห็นไหมแสดงว่าเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าอะไรมันหอมหรือมันเหม็น ก็ต้องใช้จมูกในการดมใช่ไหมคะ โอเคสำหรับใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเสร็จแล้วอย่าลืมสิ่งสำคัญมากๆที่ครูต้าจะเน้นย้ำตลอดเลยคือ เขียนชื่อและนามสกุลชั้นให้เรียบร้อย เพราะเรานะคะอยู่อนุบาลสองแล้วเราต้องรู้จักชื่อนามสกุลชั้นของตัวเองแล้วเนอะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกเขียนคุณพ่อคุณแม่ที่น้องยังเขียนชื่อไม่เป็นนะคะ ก็จะต้องฝึกเขียนชื่อเขียนนามสกุลนิดหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หนังสือเล่มสีส้มจะมีการเขียนตามเส้นปะยังไงฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูเด็กๆด้วยว่าเด็กๆเขียนได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเด็กๆเขียนได้แล้วอย่าลืมที่จะฝึกอ่านนะลูกนะ ฝึกอ่านฝึกผสมคำนะคะ เพื่อที่จะได้เอ่ออ่านคำออกแล้วก็เรียนรู้คำได้นะคะ ยังไงฝากผู้ปกครองในส่วนนี้ด้วยสำหรับวันนี้จบใบงานที่หกเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย